จริงๆหยุดวันเสาร์ก็ดีนะคะแบบว่าเราจะได้มีเวลาพักกันบ้างค่ะ
ซาวแบบเนี้ย
หนูได้ยินมาว่าที่นี่โหดเหมือนกันค่ะ
ถ้ามันโหดจริงๆน้องจะทำยังไงครับ อ๋อ แค่อยากถามเรื่อง benefit นะครับ
อุ้ยกูชอบมากคำถามนี้
จริง
ผมอาจจะต้องขอยืนยันเงินเดือนที่25,000นะครับ
โอเคค่ะ
นี่ โอ๊ยไอ้นี่เหรอ
ท้องแล้วนะแม่
ลูกเหรอ
2 เดือนดีใจด้วยลูก
ลูกมาถูกเวลามากเลย อะไรดีที่สุดเดี๋ยวพ่อจัดให้เลยลูก
ดูเป็นหนังจิตวิทยามากใช้ซาวเนี้ย
จริง
พยายามมองโลกในแง่บวกเขาไว้นะ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคหรือปัญหาอะไรก็ตามนะครับ การคิดในแง่บวกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้เราผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาได้นะครับ
อุ้ยย่ำอยู่กับที่มากเลยอะ
ปีละ500,000ที่เคนอยากเปลี่ยนงานก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
อะไรที่มันจะไม่ดีกับลูกของลูกอะเราก็ต้องแก้ไขให้มันดีขึ้นนะเราจะต้องทำบางอย่างที่ไม่อยากทำบ้าง
เออ ชีวิตเนี่ยของชีวิต
คิดนะว่าจะโตมาเป็นคนที่โอเคคนหนึ่งนี่มันก็ต้องใช้ความพยายามมากเหมือนกันเนาะ
ดูเป็นหนังที่
จริงๆเราก็ไม่เคยถามลูกนะว่าเขาอยากจะมาทำไหม
อุ้ย
อุ้ยอยากดู
อยากดูมาก แล้วดูพ่วงครับตะลึง
ว่าตะลึงอ่ะ
เป็นอีกหนังเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากไปดูตั้งแต่วันแรกเลย
จริง
และฉันเห็นในชาวเน็ตบอกว่าคือฉันอยากดูตัวอย่างตั้งแต่วันแรกแล้วแต่ออนรอ และชาวเน็ตบอกว่าเขาทำหนังเศร้าอีกเหรอ ก็บอกเป็นหนังเศร้าเพราะว่าบมมันแบบมีเสียดสี เรื่องการทำงาน
น่าจะเยอะอะ
จริง
ทั้งแบบชีวิตไว้ทำงานทั้งแบบเงินเดือน
ต้องมีสะกิดเรื่องงานบ้างอ่ะ
จริง
แล้วทุกคนทำงานอะ
KPI อ่ะ คือวันนี้คือ KPI คือตัวตั้งอ่ะ
ไปดู
เงินเดือนอ่ะ
อืม
แล้วไหนจะแบบเป็นอีก stage หนึ่งสำหรับวัยทำงานที่แบบไม่ใช่ first jobber เรื่องลูกเรื่องแบบเรื่องค่าเทอมเรื่องอะไรอ่ะ
เลี้ยงเด็กคนหนึ่งมันยากมันใช้เงินเยอะมากเลย
งั้นคุณก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนงานแล้วกันนะ
เออขนลุกแล้ว
แต่ผู้หญิงคือดูเศร้าสะบัด
เออดูแบกอะไรไว้เยอะ
จริง
คิดอะไรเยอะ
แต่อยากรู้นะนี่ว่าเขาต้องตีแผ่มุมมองแบบคนทำงานแล้วแบบมีสัญญาอะไรเยอะมากเพราะฉันเห็นแบบแค่แบบตัวอย่างโปสเตอร์เขาก็ตีความออกมาเยอะมากที่แบบเป็นรอยปะคือแบบเป็นเหมือนการที่แบบให้คนอยู่ในกรอบตามแบบตามเรียกว่าอะไรบรรทัดฐานเนาะ
อืม
ชอบชอบชอบ
ต้องใช้สมอง
ใช่
คิดเรื่อยๆอ่ะ
ชอบมากอะไรแบบนี้
เต๋ออะ
ดูหนังใช้ความคิด
อืม
อ๋อพี่เต๋อทำเหรอ
ใช่
โอเค
นายนวพล
มาแน่
อยู่แล้วจ้ะ
เรื่อง